กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็ เอฟ ซี ช่องลูกชายในห้อยทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเกมครับผม พามาพาพี่พาน้องมาอัปเดตราคาควายอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเราหน้างามนะครับผมตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนัดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด อ่าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมอ่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมของปีหกสามก็ พาพี่พาน้องมาชมเลยนะครับผมว่าราคาสิเป็นจังไดนะครับผม อ่า เรามาเบิ่งกันเลยนะครับผม วันนี้ควายนี่เยอะอยู่นะครับนัดนี้ ว่าเยอะนะครับผม ตัวแม่ก็มี ตัวงามหลายตัวนะครับผม อืมนี่ครับผมกำลังบรรยากาศกำลังต่อ กำลังต่อรองกันนะครับผมครับ โอ้แม่ลูกคมนี่ของผู้ใดน้อนี่ ครับ เบิ่งครับแม่ลูกคมนี่โอ้ งามแอนสวัสดีครับได้มาจากตัวไอ้ หมอควายงามบ่มีเลย <laughs> พอเป็นหยังครับผม อืม เจ้าของมันไปใส่เบิดเนาะ โอ้กำลังต่อรองกันนะครับผม อันนี้แม่ลูกครับ เข้าเจ้าไปใส่เบิดไอ้อันเนี่ยคือว่ามีเจ้าของ เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายเบิดแล้วบ่ โอ้แม่งามๆนี่ก็สีสีแล้วเนี่ย
สีสี
โอ้แต่เสียดาย ควายงามเจ้าของเพิ่นน่ะบ่ เฮ็ดครับ มาถ่ายก่อน <laughs> จังกลับไปเฮ็ด โอ้ควายหลายอยู่ตัวนี้มื้อนี้
เขาเอาสังมามี
อ๋อ พอเตี้ยได้มาจักตัวครับมื้อนี้
ไอ้ได้มาเจ็ดตัว
นี่ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นางน้อยนี่แม่น
เอาตัวแรกเลยพ่อตัวนี้ห้องเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้ห้องสี่สิบห้าแล้วบัดนี้
สี่หมื่นห้า
อืม
อายุจักปีแล้วนี่
ก็สิได้ปีทนตัวว่าจังไร
ได้ปีหนึ่งบ่พ่อ
อืมก็สิประมาณปี
อย่างหลายเนาะพ่อเนาะ ยานมแล้วเนาะพ่อเนาะ
จะสิยาแล้วล่ะเพราะว่า
เดี๋ยววัดส่วนสูงก่อน
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบห้านี่เนี่ย มันร้อยยี่สิบห้า
อืม ห่วยเอาไม้มาแทกกล้อง
สิบแมนยี่สิบ สามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าประมาณร้อยยี่สิบห้า
ว่าร้อยยี่สิบเจ็ดยังบ่ถึง
<laughs> ว่าถึงครับสูงร้อยยี่สิบห้าเบิ่งด้านท้าย
ขาดก็บ่เกินสองเซนก็ยังว่า
เอาเงาหางเบิ่งครับเบิ่งส่วนสูง <laughs> เบิ่งครับ หน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม
ได้นะ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับผมถุงเท้าขาวนะครับผมโอ้เป็นตาใหญ่นะครับลูกตัวใดนี่พ่อ
สายพันธุ์ใหญ่ สายพันธุ์ บ่รู้คือกัน
แต่ว่าก็เป็นตาพอพอดีอยู่นะครับเบิ่งครับ
พอดีแม่ดี
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ดีครับหน้าตากะโหลกใหญ่นะครับผมโคนเขาก็ใหญ่ดี
สายเลือดสูง สายเลือด
ใช้เลือดดีเนาะพ่อเนาะตัวนี้สี่หมื่นห้าเนาะพ่อเนาะราคาห้องต่อรองได้หลายบ่
ก็ได้แน่น้อยนึง
<laughs> คอยมาคุยกันเนาะ
ได้แน่น้อย
ใส่ตัวต่อไปพ่อบัด
นี่ละซุมมื้อนี้ละนี่อีเตี้ยนี่ก็แม่นนี่อีเตี้ยนี่ก็แม่น
จักบาทตัวนี้
ตัวนี้ยี่สิบเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดบ่
แม่น
ตัวแม่บ่ตัวนี้
ตัวแม่ กล้วยเตี้ย
ค่อยแค่
แปะแค่
ร้อยร้อยสิบอยู่ดินี่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเซน
สองปีเลยได้นี่
สองปีล่ะ
สองปีแล้วพ่อผัวแล้วคนก็ได้
โอ้ <laughs> ผสมได้แล้วที่สันซ้ำเนี่ย
เออแมน
ตัวนี้สองหมื่นแปด
สองหมื่นเจ็ด
เอ้ยสองหมื่นเจ็ดอี
คุยกันได้อีก
คุยกันได้อีก
ลูกแม่
แม่นี่เดี๋ยวพ่อแม่สาวนี่
แม่นี่สี่ห้า
สี่หมื่นห้าคือกัน
เออสี่หมื่นห้า
อายุเท่าไหร่แม่นี่
ปีกว่าๆนี่แหละตัว
อีกกว่าจะเข้าสองปีเนาะ
เออแต่ตัวนี้สองปีกว่านี่
ร้อย ร้อยเกือบร้อยสามสิบร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเกือบสามสิบ แม่นี่
กล้วยหน่อย
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ทับแล้วเนี่ย
ประมาณสี่ส้น พันได้ทับแม่นบ่แม่นี่
ทับเพิ่มพันล้านไว้แล้วบ่ตัวนี้มันทับตัวนี้ทับแล้ว
สี่หมื่นห้าบ่พ่อแม่นี่
เออตัวละสี่หมื่นห้าสองตัวนี่
อ๋อตัวนี้ก็สี่หมื่นห้าแต่ว่าตัวนี้ทับเหรอ
ตัวนี้ทับแล้วทับ
มีใบมีหลอดบ่
นี่ครับ
มีครบเนาะ
เพิ่มพันล้านอย่างดี
ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ก็บ่รู้คือกันบ่เบิ่งมีแต่เขาเอาใบให้
แต่ว่ามีใบอยู่เนาะ
มีมี
โอ้เล็บงามดีนะครับผม ส่วนสูงร้อยสิบ
ร้อยสามนี่ล่ะ
บ่ถึง ตัวนี้ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดทับเบิ่มเนาะ
ทับเบิ่มพันล้านไว้แล้วนี่ใบ
พ่อสามปียังตัวนี้
ก็อายุประมาณสองปีกว่า
สองปีกว่าเนาะพ่อเนาะ
สามปีแล้ว
ท่านได้พ่อสามปีนะครับผมเบิ่งครับเล็บเบิ่งเล็บเล็บน้อยกอดดีเล็บม่นเล็บงามดีนะครับผมตัวนี้ก็สี่สิบห้าบ่
เรียบงาม สี่ห้าคู่นี้
คู่นี้สี่
คู่นี้เก้าหมื่น
อ๋อเก้าหมื่น ตัวละสี่หมื่นห้าเนาะ หน้าตานะครับผมแข้งขา
ตัวตัวนอนอยู่กับแม่นนี่ตัวนอน
นี่ครับผมคู่นี้นะครับผม ตัวละสี่หมื่นห้าเก้าหมื่นสิเอาคู่ใส่กับตัวหน่อยก็ได้เนาะ
เก้าหมื่น แม่น
แล้วแต่มักตัวใดก็ได้
อีนี่กับแม่นนี่อีคำแพง
ตัวนี้ได้พ่อบาทนี่
ตัวนี้สามสิบเจ็ดนี่
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดโอ้ตาแต้มแม่งกระเบียจับตาใหญ่เลยนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นตาใหญ่
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
สิบปีกว่านี่ตัวนี้แม่นบ่
ได้มาถือขายถือเออปีกว่า
ปีกว่าเนาะพ่อเนาะ เบิ่งครับเล็บ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตัวนี้ตาแต้มใหญ่เลยเบิ่งครับ เห็นได้ชัดเลย
แม่งกระเบียตัวใหญ่
ตาแต้ม มาดเบิ่งครับตัวนี้ปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
เดี๋ยววัดส่วนสูงก่อนย่อย่ออยู่ละ
ยานยานไม่
เอาข่าวก็ได้เนาะ
ละเขียวเขียว
ย่อย่ออยู่ละ จะไปไหนพ่อ ตัวนี้สามเลยก็พ่อตัวนี้
ฮะ
เล็บโอ้เล็บคืออันสั้นดีเลย
เล็บงาม
เล็บจิกดีเนาะ
มันกล้วยมันเป็ดตัวใหญ่หางดี
เท่าใดก็พ่อ
สามเจ็ด
ร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้าเอา ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
ประมาณ สามหมื่นเจ็ด
โอ้ราคากับพ่อฟังอยู่นะครับผม
เกิดกล้วยซุ่ม
โอ้แข้งขาใหญ่เนาะตัวนี้เนาะพ่อเนาะกะโหลกกะใหญ่ดี ตัวเมียเนาะ
หน้าเขาก็งามบ่
หน้าเขางามตัวนี้มึงครับเบิ่งด้านท้ายหางกะยาว
หางดีฟันดี
โอ้มึงครับท้ายกะบักใหญ่เงาหางใหญ่ไปหางยาวตัวนี้สามเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
หางดี สามเจ็ด
ตัวใดอีกพ่อบาดนี่
นี่คู่นี้นี่
คู่นี้เท่าใดนี่
คู่นี้อยากได้หกหมื่นล่ะ
ตัวแม่บ่
ตัวเถิกสองตัว
ตัวเถือทั้งสองเลย
นั่น
ตัวละสามหมื่นบ่พ่อ
ตัวละสามหมื่น
โอ้ ม
อยากอยากอยาก
อยากเนาะคู่นี้ก็หกหมื่นเนาะพ่อเนาะ
หกหมื่นคุยกันได้
บาดนี้ตัวได้อีกพ่อบาดนี้
นี่ตัวนี้แหละเอามาเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเนาะพ่อเนาะครบแล้วเนาะของพ่อเนาะ
แม่
เอาบาดนี้เบอร์โทรพ่อบาดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดพ่อเตี่ยชุมแพเนาะพ่อเนาะ
เตี้ยชุมแพอ่า
ครับผมโอ้เข้าเจ้าขายเบิดบ่พ่อผูกอยู่ตามต้นไม้จังซี่
แม่นเอามาขายเบิดนี่
บ่เข้าเจ้าขายเบิดหรอบ่ว่า
บ่บ่บ่
คืออันบ่มีเจ้าของ
บ่ทันได้ขาย
มีแต่แม่แม่ลูกใหญ่ๆก็มี
อืม มีหลายอยู่อยู่บ้านก็เยอะๆ
ครับ
ไว้ดอนงามบ่เอามาเองวะ เด็กดอนงาม
อืม โอ้ตัวนี้งามดีเนาะพ่อเนาะ
ก็ว่าสายเลือดมันสูงล่ะก็เลย
โอ้เชื่องดีเนาะ
เตรียมไปไว้
สี่หมื่นห้า
ที่มันหา
พ่อสวัสดีครับได้มาจากตัวพ่อ
เดี๋ยวมาสอง
ใส่ของพ่อ ตัวนี้ของผู้ใดแมวสาวนี่
ต้องทางนั้นสิ
เจ้าของมันบ่อยู่บ่ ตัวนี้
เอาไปบ่
บ่ฮู้ว่าเจ้าของมันไปไส แม่สาวของแม่ของพ่อเอาของพ่อตัวนี้ จักบาทพ่อแม่นี่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะแม่สาวบ่พ่อ
แม่สาว
จักปีแล้วนี่
ไอ้หวยปีกว่าหนึ่ง
ปีกว่าเนาะ ร้อยสามสิบ ร้อยสามห้า สูงร้อยสามห้านะครับผมเจ็ดหมื่นห้าตัวนี้
อืม
ท้องยังพ่อ
ยังควายน้อยควายน้อย
ยังเนาะ ค่อยหน่อยเนาะ
อ่า
ท่านได้ทับนะครับผม ครับเจ็ดหมื่นห้าเดี๋ยวเบิ่งลำตัว เบิ่งรอบตัวก่อน เบิ่งครับหน้าตาหน้าเขา โอ้มีไฟฟิงนำนะครับผม กันหนาว เบิ่งครับ เป็นไงพ่อช่วงนี้ตลาด ขายดีบ่
บ่ปานใดบ่ปานใด
บ่ปานใดเนาะ
อ่า
เริ่มอันเงียบๆในจักหน่อยเนาะ
เงียบเงียบ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าเนาะเนาะเบิ่งกระดูกแข้งขานะครับผม เบิ่งครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วพ่อ ครับพ่อตัวนี้ปีกว่าเนาะพ่อเนาะห้องไว้ที่เจ็ดหมื่นห้านะครับผม
แม่น
ส่วนสูงร้อยสามสิบห้านะครับผมเบิ่งครับเบิ่งกระดูกแข้งขา เบิ่งครับเบิ่งด้านท้ายท้ายใหญ่ดีอยู่นะครับผม โอ้กกหางใหญ่นะครับผมปลายหางครับผมยาวเป็นพัวดีการขาหลังตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าเป็นแม่สาวนะพ่อเนาะฮันเดครับ ใส่ครับอีกตัวหนึ่งมา ตัวนี้จักบาทพ่อบาทเนี่ย
นี่แปดสิบห้า
ตัวนี้แปดหมื่นห้าทับยังครับนี่ตัวนี้
ยังควายน้อยคือกัน
ค่อยหน่อยฮันเดทับ อืมตัวนี้แปดหมื่นห้าเนาะ สูงเท่าไรตัวนี้ อ๋อยอย
เอ้า มันบ่ได้ยกไก่หมูมันมันเลย
สิบร้อยสี่สิบพุ่นบ่เนี่ย
เอาไปรอดกันไปจับเขาหรอก
ร้อยสี่สิบ ร้อยสามเก้าเกือบร้อยสี่สิบ ครับตัวนี้แปดห้าราคาห้อง มือครับเมืองกระดูกแข้งขา เมืองหนาเขานะครับผมอัตลักษณ์ตาแต้มใหญ่ เบิ่ง ลำโตนะครับผม
แปดห้า
ครับ เดี๋ยวพ่อได้มาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้หยังมา
มามาชมบ่โอ้ห่างหายไปตลาดดนด้วยนี่ <laughs> ครับอ้าวพ่อฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหก
สองสามหก
สองหนึ่งเก้าห้า
สองหนึ่งเก้าห้าพ่อบุญเนาะพ่อเนาะคือบอกควายเผือกมามื้อนี้
เมื่อนี้บ่เอาเขากล้วยเปียกกับกล้วยดำมาหมด
<laughs> ครับผมเอามันมันพอมันมัน
กล้วยเปียกหลายขวดอยู่ยังสิบกว่าพุ่น
<laughs> มันมันครับผม เขาเขา
เขาไปไทยนั่นให้เนี่ยเด้อ
ดูใส่
บ้าน
พุ่นละวันเสาร์อาทิตย์พุ่นแล้วครับ
ครับครับ
ขายงัวบ่จักตัว
สองตัวครับอยู่นี่
ได้ครับ
รถบ่เข้ามา
อ๋อได้ครับได้ได้ โอ้ตัวนี้คืองาม
เปียสิขายให้เด้อคุ้ย
โอ้ย เผือกงามครับตัวนี้ ปาด
ลูกบักหยังเนี่ย ลูกแก้วฟ้าเตี้ย ลูกมังกรเขา
ลูกมังกรขาวนะครับผม
ลูกเป็ด
ควายเผือกนะครับผม เบิ่งซอยสูง
ลูกไผ่ลูกเป็ด ลูกเพชรดำลูกเพชรดำ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบนะครับผมส่วนสูงห้องเจ้าบาทได้เพื่อนห้อง
เป็นห้องแสนสามครับ
แสนสามลูกมังกรขาว เผือกงามนะครับผมตัวนี้ อายุจักปีละซ้ำนี่
วันที่สองปีแล้วครับ
เขียวหันเลยโลนเนาะเนาะ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ งามงาม ควายเผือกตัวนี้หน้าเขางามเลยลูกมังกรขาวนะครับผมตัวนี้ ปาดแสนสาม เบื้องลำโตนะครับผม อืมเบื้องครับ เมืองถ่าย โอ้ยถ่ายยางใหญ่เลยครับตัวนี้ ลำโตงามดีนะครับผม สูงร้อยสี่สิบนะครับผมน่าจะเข่าสองปีน้อยอันเนาะ เมืองครับเล็บนะครับผมเล็บงามดี เล็บม่นนะครับผมกระโหลกใหญ่นะครับผมเมืองหน้าตา นะครับผมเผือกงามดีเอิกใหญ่นะครับผม นี่ลูกมังกรขาวนะครับผมตัวนี้ หมอปักฟาร์มนะครับผมนี่มังกรขาวนะครับ ห้องไว้ที่แสนสามหน่อยเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมบัตร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
แปดสามสามห้าครับ
แปดสามสามห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับใครสนใจนะครับผมตามเบอร์โทรติดต่อนะครับผมราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผมมางามงามตัวนี้เอาไปใส่แก้วฟ้าพอดีเลยปล่อยสาว สวัสดีครับพ่อได้มาจากโตมาเนี่ย ใส่
แม่มัน
มามาไม่บ่เนี่ย
มาไหม
มีคนไปซื้อยังซุ่มทายไปนะ
ทุ่มใส่ไปขายแล้ว
ขายบ่
ขายมาแล้ว
ขายเบิดแล้ว เอาแม่นี่ห้องไว้เท่าไดพ่อเนี่ย
ห้องไว้เก้าสิบห้า
ห้องตัวใดนี่
ห้องเขาเชิงกล้วยคุ้ม
กลุ่ม
เออเขา
หมู่บ้าน
กล้วยน้ำบัน
หมู่บ้านบ่
ครับแต่ว่าปีใหม่นี่จะออกทั้งกระนวน
บ้านใด บ่
พอมันก็ว่าตัวไง
อ๋อเป็นควายกลุ่มชาวบ้าน
ครับ ครับเพื่อชาวบ้านเขาเชิง
อ๋อปีปีใหม่นี่บอกกำหนดคลอด
ปีใหม่นี่จะออกจะคลอดเลย
เอาก็แสดงว่าสิบเดือนกว่าละที่นั่นสิเข้าสิบเอ็ดเดือนล่ะ
ไม่นี่ออกเลย
ปีใหม่เนี่ย ได้ลูกมาจากตัวละแม่เนี่ย
มันได้ลูก สองตัวแล้วตัวสามค่าท้องอยู่
ร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ด ประมาณร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ด นี่ สี่สิบนี่เขียวเขียว โอ้สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสองครับ บ่ต่ำก็ร้อยสี่สิบนะครับผมเบิ่งครับ
มาออกปีใหม่
โอ้ เอาอันนมไข่เหรอตัวนี่พ่อ
ไปแล้วจะออกปีใหม่
ไก่แล้วเนาะมีลูกมาแล้วจักตัวนี่พ่อ
ไปแล้ว ลูกได้สองตัวตัวสามค่าท้องอยู่
ตัวสามขาทองแต่ว่าสมโตเนาะเป็นควายพอพันธุ์กลุ่ม
สองตัว โอ้พ่อคุ้ม
นะครับผมมาตัวเดียวนี่บ่
มาตัวเดียว
อืมเป็นตาสื่อเป็นตาเลี้ยงอยู่เนาะพ่อเนาะ เล็บ เล็บกันใหญ่ดีนะครับผมเบิ่งครับหน้าเขา
พอเปิดไว้เก้าสิบห้าตอนนั้น
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อยู่
ต่อได้หลายบ่
ก็ได้เนี่ยน้อยกูไม่ได้หลายปานไหน
คอยมาคุยกันเนาะ
เออ
เบิ่งครับเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งขานะครับผมเบิ่งหน้าหน้าเขาดีเขาก็เป็นเขาอุ้มบาทนะครับผมเบิ่งครับเบิ่งเล็บโอ้
คลอดแล้วใกล้จะคลอด
ไก่ขอดเนาะพ่อเนาะ สองหัวใจนะครับผมตัวนี้เอาพ่อฝากเบอร์โทรติดต่อในบ้าน
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
หกสองสองหนึ่ง
หกสองสองหนึ่งพอหยอดเนาะพ่อเนาะบ้านหินลาด หมู่สิบเอ็ด ตำบลบ้านคออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
บ้านข้อ
ได้พ่อพันธุ์ไป
พอพันได้เพื่อน้อยมาเลี้ยงไว้แต่ได้ได้ไง
บ่ได้พ่อพันธุ์ใหญ่มา
พอพอไงบ่ได้
เอามา ขุนไม่อีกล่ะเอามาปั่นแล้วบ่
เพื่อปีสี่เดือน
ครับ
เอามาฉุนไว้บ้าน
ลูกตัวใด
ลูกบอกเงินคือกัน
เงินหนูไทยเอามาปั่นไหมแล้ว
มาปั่นไหม
คิดว่า
แต่ว่าคือมาเบิ่งว่าคันนั้นมาสิงามก็ตัวเก่าแต่ว่า
โอ้ยแม่นเออแม่นบ่
เสียงหัว
อ่า
เก่าได้
เอาเอา
แต่ว่าผู้ซื้อมาว่าถือว่างามเป็นตัวเก่าแล้วแต่ว่าคนไปเบิ่งว่างามก็ตัวเก่า
บ่เอาลองเบิ่งเนาะหาเบิ่งพัฒนาการนะครับผม เอาจังสีของผู้ใดนี่พ่อ
ห้องห้อยใบตัวนี้เข้าไป
พ่อไปจักบาทเขานี่
ห้อยเอ้ยครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
แมวลามาแล้วเอาของพ่อห้อยท้องใบนะครับผม
ต้องใบพอต้องใบครับ
แม่สาวเนาะพ่อเนาะ
เอาแม่สาว
จักปีแล้วพ่อนี่
อันสองปีหกเดือนครับ
สองปีหกเดือนขั้นได้ทับแม่นบ่
บอครับ
โอ้แข้งขาใหญ่อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เบิ่งกระดูกแข้งขาใหญ่อัตลักษณ์นะพ่อชัดเจนบ่ตาแต้มบ่
ขอแต้มมา
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะพ่อเนาะคออ่องนุ่งขาวขาวห้องไว้จักบาทพ่อตัวนี้
ผมห้องไว้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นหาสายใดเนี่ย
สายประเภทอุดรครับเนี่ย
สายเพชรอุดรบ่ร้อยสาม ร้อยสามสิบ สามสิบสองสามสิบสาม
สามสิบสองสามสิบสาม
สายเพชรอุดรมาสั่นพอแล้วว่า เจ็ดหมื่นเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
ราคาห้องเนาะเจ็ดหมื่นห้า เบิ่งครับ กระดูกแข้งขานะครับผม เบิ่งหน้าตาหน้าเขา โอ้ยอัตลักษณ์นะครับผมชัดเจนนะครับผม
ครับครับ
เบิ่งกระดูกแข้งขานะครับใหญ่เล็บม่นดีแข้งขาใหญ่ดีนะครับตัวนี้แต่ว่าอาจจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับท่านได้อ้วนมาได้นะพ่อเนาะ โอ้ยเบิ่งพอมาจักตัวมื้อนี่
ตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับงัวสี่ตัว
เอาขายละตีงัว
งัวขายสองนะ
อ๋อเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อบาทเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าหกแปด
เก้าหกแปด
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับพอไปนะครับ
พ่อใบนะครับผมเอามาตัวเดียวมันหมานพอมันหมานโอ้งามอยู่ตัวนี้ กระดูกแข้งขาใหญ่อยู่เบิ่งครับ โอ้แข้งแข้งขาใหญ่ขนาดตัวนี้เล็บใหญ่นะครับผม งามงามงามอยู่อนาคตดีเป็นตะเลียงอยู่กะต่อรองเอาเนาะพ่อเนาะ เอามันหมานพอมันหมาน ของผู้ใดสันนี่พ่อ
นี่มันของพ่อเสียถึง
บ่ พ่อเสือ
พ่อเสียเนี่ย
บ่แม่นดอกคืน แม่นบ่ พ่อเสือของพ่อบ่ครับนี่ แม่นนี่บ่ แต่มาจากตัวพ่อมื้อนี่
น่าสนิทละเครื่องงาม
ค่อยงาม จักบาทตัวนี้ห้อง ลูกตัวใดเนี่ย สายเพชรอุดร อ่าคอยางหนาเลยครับตัวนี้เบิ่งกะโหลก คอเป็นลูกเพชรอุดรอืมกะโหลกใหญ่ จักปีแล้วพ่อเนี่ย ได้
ดีกว่านี่
ร้อย ร้อยยี่สิบห้า ส่วนสูงร้อยยี่สิบห้านะครับผม
สิบสามเดือน
สิบสามเดือนปีหนึ่งเดือนที่สัน ป๊าดอย่างใหญ่เลยครับหัว หัวบอกใหญ่โอ้ข้อกายดีขนาดนะครับผมเบิ่งครับ กระดูกแข้งขา เล็บเก้าหมื่นบ่พ่อ ต่อรองได้หลายบ่ หลายเติบบ่ บ่ อ่ามึงครับโอ้ใหญ่อยู่ เป็นแต่ใหญ่ขนาดครับตัวนี้ ขนยังทันได้อันโลนเลยเนาะ ขนค่อยหน่อยทันได้โลนอยู่
ก็ยานม
ทัตยานม เบิ่งข่ายใหญ่เลยครับ เงาหาง หางมาผัวดีแท้ หางเป็นผัวดีขนาดครับผมหางงามนะครับผมหาง หามดกหางงาม เบิ่งครับใหญ่ดีเป็นอุญุอัญญะแต่ว่าก็สิใหญ่ไปหนาครับ ได้ครับพ่อใหญ่เอาวานขายล่ะ ฉีดเขาไหม บ่ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาพ่อฝากเบอร์โทรในบาทนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามแปดสอง
สามแปดสอง
หกสองห้าแปด
หกสองห้าแปดพอเสือเนาะพ่อเนาะ บ้านคอนหน่อยบ่ ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะพ่อเนาะ คือมาหน่อยเนี่ยขายอยู่คอกบ่
ที่คอกหลายว่ามาหน่อยนึง
พุ่นละวันอาทิตย์แล้วจากเตาน้อสิเขาคอกเด้อ อาทิตย์หน้า
แม่นไป
ได้ได้พ่อเอามันหวานพ่อมันหวานเก้าหมื่นเนาะพ่อเนาะ เอา ไอ้เนี่ยจักตัวของไง
ของผมที่ตัวแจ้ครับเหลือสองเหลือสอง
ใส่ตัวไหนนะครับเอาตัวแรก
เนี่ยตัวนี้ละ
แม่ม่านบ่เนี่ย
ก็รู้ว่า ไทยตัวนี้ละไทยตัวนี้ละ
บ่
น้ำวัดไทยดอก
ว่านนั่นหวยสีดไปอันประเทศเพื่อนบ้านแล้วบ่นี่วะ
แมน
<laughs>
แต่ว่ามีคนซื้อไปครับ
มีทนเสือขายเก่า
แมนแมน
ตัวนี้แต่ว่าบ่แน่ใจมันบ่ค่อยซื้อเพิ่งซื้อเนาะ
ซื้ออยู่นี่ซื้ออยู่นี่
เบิ่งครับ
เป็นตะเลี่ยงเลยเอาไปครับ
แต่เลี้ยงอยู่แม่นี่ห้องจะว่าได้แม่นี่
ห้องเจ็ดหมื่นห้า
ห้องเจ็ดหมื่นห้า
เออ
แต่ว่าทองบ่ทองนี่
บ่รู้
ไป
ซื้ออยู่นี่
บ่รู้นะครับผม
ไปย่อมเขาไว้แล้วเนี่ย
อันนี้สีสีไปเรียบร้อยจองไว้นะ <laughs> อัตลักษณ์นี่ชัดเจนนะครับตาแต้มใหญ่เลยแก้มจ้ำเหมือนกับข้ออ่องเดี๋ยววัดส่วนสูงก่อนเอาจออยู่ละ
ร้อยสี่สิบกว่าปะ
ได้ร้อยสี่สิบสองอุ้ยร้อยสี่สิบสาม
สี่สาม
สี่สิบสองสี่สี่สิบสองเกือบสี่สิบสามเบือน
ห้องเจ็ดสิบห้า
ห้องเจ็ดหมื่นห้าได้ลูกป่ะนี่ไอ้
ฮะ
ได้ลูกมาแล้วจักตัวนี่ซาเบิงเนี่ยคันยางมากกับลูกแรกบ่สันก็ยังคันได้ลูก
ตัวหนึ่ง ว่าท่านได้ลูกมั้งสาวไงมั้ง
สาวใหญ่นะครับตัวนี้
ท่านได้ผัวมีผู้มัก
คันได้ผัวนะครับผมคันได้ทองเนาะอ้ายเนาะเมืองครับตัวนี้โอ้งามอยู่ยาวดีนะครับผม
ซื้ออยู่นี่ล่ะ
อืมกะโหลกใหญ่นะครับหนาหนางามเขางามดีแข้งขาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมกับบ่น้อยครับเล็บก็ม่นดีเมืองครับอัตลักษณ์ชัดเจนสูงก็ร้อยสี่สิบสองอยู่นะครับผมห้องเจ็ดหมื่นห้าหน่อยเนาะ
ครับ
ไปผสมเอาเองคันหาบ่ทันทองคันทองก็ดีไปนะครับผม
ซ้ำซ้ำซื้อเลขกันละ
<laughs> เอาบานี้เบอร์โทรไอ้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่เก้าหกเจ็ด
สี่เก้าหกเจ็ดน้อยเนาะ
ครับ
ครับผมหอยแน่นนะครับผม
ติดต่อมาเลย
ครับท่านผู้ใดสนใจตามเบอร์โทรติดต่อนะครับผม
ครับครับ
อีหางดอกขายไป
ขายแล้ว
คนถามผมอยู่ขายไปหางดอกเลย
ไอ้นั่นแหละไอ้มาคอมเมนต์เจ้าเออ
บ่แม่นบ่
เรามา
โอ้ยเอามันหมันนะครับผมเอามีตัวเดียวน้อยเนาะ
ครับผมท้ายตัวเดียวละซุ้มน้ำมันมัน
เอาครับผม โอ้ <laughs> ตัวนี้คิดว่าบอ
ตัวนี้คิดว่าสิบ่มันวะ
น่าจะมีลูกอยู่เนาะบอสั่งเอาไปทับเบิง
ซุ้มน้ำมันแม่แจ้ก็นี่
ตัวนี้ยังแม่สาวอยู่มั้ง
แม่น
ยังมากกับคู่แรกแล้วแขวนะ
ท้ายตัวนี้ละซุ้มนั่นหนอไปเงี้ยงเบียดซะ
<laughs> ซุ่มนั้นมีลูกบ่ได้ก็ขายเนื้อนะครับผมคันตัวใดมีลูกได้ครับ
แม่น อันนี้ก็ห้องราคาเนื้อละนี่
เจ็ดสิบห้าเนาะต่อรองได้อีกนะครับผม
เออ แม่น
ตัวนี้ก็ถือว่างามอยู่ดิงามอยู่แม่นี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้นะครับผมส่วนสูงกับมาตรฐานนะครับผมเอางามยาวดีเนาะ
ออก
ยาวเด้ครับเบิ่งลำโตเลยยาวดี
ค่าเนื้อละ
ข้อกันหนานะครับผมเบิ่งแข้งขาเอาเจ็ดหมื่นห้าต่อรองเอาน้อยเนาะท่านผู้ใดสนใจนะครับผมตามเบอร์โทรติดต่ออ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้บ้างมูล่านะครับผมตัวนี้มูล่าเลือดสูงนะครับผมตัวนี้
ครับ
พาไทยมาแล้วเนาะพ่อเนี่ยเริ่มมีตาแต้มน้อยนึงล่ะ
ครับ
น่าจะ เจ็ดสิบห้ายี่สิบห้าได้บ่พ่อเลือดเนี่ย
แต่สิอยู่ประมาณนี่แหละ
ห้าสิบห้าสิบบ่
หกสิบห้าสิบนี่ละ
หกสิบห้าสิบครับ
น่าจะ
การเลือดซ้ำหก
สิบ
หก ห้าสิบห้าสิบนี่ละ
ครับ
คอขาขานี่ก็ป่องคอขาวมีแล้ว
มันอยากมีขาวเนี่ยหรอกเนี่ยมันให้ลูกไทยแล้ว
แล้วก็ ตา ตามตากับพ่วมแต้มนะครับ
ให้ลูกไทยดี
น่าจะ เริ่มมามาเป็นไทยหน้าเขาดีนะครับผมเป็นแม่ลูกบ่พ่อ
ครับ
อ่างใหญ่ขนาดแม่ท้องบ่นี่
แม่ท้องครับประกันท้องให้
ใส่ตัวใดไว้
พอเก่าครับสิงโต
สิงโตสิง
สิงโตตัวเก่าเลยตัวยุสุรินทร์เพิ่นเอาไปคุ้มฝูง
อืมสิงโตบ่แม่นสิงโตอันผู้เวียงบ่แม่น
บ่บ่บ่ของ
คนละสิงโตแม่นบ่
บ่แม่นของพญออดสิงโตเก่าตัวเฒ่า
สิงโตสายเพชรอุดรบ่
ครับ
อ๋อแต่ก่อนที่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดแม่นบ่สิงโตตัวนี้
แม่นเพิ่นซื้อออกจากเสียบินลงไปคุ้มฝูงอยู่สุรินทร์
อ๋อ อ๋อเป็นสิงโตลูกเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ทับสิงโต
แม่น
ทับโตบ่พ่อ
ทับตัว
ทับโตเนาะพ่อเนาะ ครับมีลูกมาแล้วจักตัวนี่พ่อ
ตัวสองในท้องเพิ่นว่าของก็ได้ตัวเดียว
ตัวสองในท้อง มันตะได้ตัวแรกบ่ตัวผู้นี่
ครับ
ลูกนี่ก็ ขายาวดีนะครับผมได้จักเดือนละลูกเพิ่นนี่พ่อ
จักแม่มันก็ไอ้ไอ้หมอมาล่วงก็บ่รู้ว่าจักเดือนมันเชิงกันนะเพิ่นก็ว่ามันมันใหญ่แล้วแม่มันว่าซั่น
สี่โอ้
ก็สิประมาณหกเดือนห้าหกเดือนบ่หลุดว่าหกเจ็ดเดือน
หกเดือนเนาะ ลูกนี่ก็สิ
แปดเดือนเนี่ย
บ่ถึงปีหรอก
ครับแปด
อย่างมากก็สิบเนาะ
แปดเก้าเดือนละ
แปดเก้าเดือนเนาะบ่เกินสิบนะครับผม
บ่เกินสิบดอก
เป็นลูกผู้เนาะลูกแรกตัวที่สองในท้อง
ลูกแรก ครับ
เบิ่งครับงามดีครับมูลาตัวนี้ห้องจักบาทพ่อ
ห้องไว้แสนเจ็ดครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเนาะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
สามหัวใจนะครับผมเดี๋ยวผมวัดขอวัดส่วนสูงเลยนะพ่อ เบิ่งครับ โอ้แปดร้อยสี่สิบเกือบร้อยสี่สิบห้าสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
แต่มันม่านน้อยร้อยสี่เจ็ดมันมันม่านใหญ่มันลง
ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
มัน
ว่ามันลง
มันโยดลงเนาะ
ครับตะกี้ตอนมันม่านหน่อยๆวัดได้ร้อยสี่เจ็ดมันเลี้ยงัเล็บ
โอ้ห วเบาดีนะครับผมมูลาตัวนี้ เชิดยืนเชิดดีเนาะบ่ก้มเนาะ
บ่ครับ
โอ้งามงามเบิ่งครับ
ตัวเลี้ยงง่ายซ้ำหู้
ผู้ใดอยากได้สายเลือด ลูกผสม ใครอยากได้ลูกผสมไป ไปพัฒนานะครับตัวนี้มูลาเลือดสูงอยู่เบิ่งนี่ยังยังเหลืออยู่เนาะ
ครับเหลืออยู่
ยังเหลือติดมูลามาอยู่เนาะนี่เนาะ
เหลือครับเหลือหางขาว
คันเลือดลอยมันสิหางดอกนะครับผมมูลานี่ถือว่า
ตัวพ่วงดี
ยัง ยังติดมาเป็นโตโค้งตัวใหญ่ดีโอ้อ้วนดีขนาดท้ายเปิดใหญ่ดีนะครับผมร้อยสี่สิบสี่นะครับส่วนสูง ลูกเพิ่นนี่ก็โอ้สูงสิซ้ำแม่แล้วสิบ่แปดร้อยสามสิบ
มันเก้าเก้าเดือนสิบเดือน
ละ แปดร้อยสามสิบแล้วนี่ลูก โอ้อ่างใหญ่ดีขนาดแม่มูลาตัวนี้แสนเจ็ดบ่พอ
ครับ
ราคาห้องเนาะ
ราคาห้องครับ
ต่อรองเอานะครับผมเห็นราคาที่เพิ่นห้องไว้
แม่ อยากแต่แม่ก็ขาย
แต่แม่เท่าไหร่
แสนสองครับ
แต่แม่แสนสองแต่ลูก
แต่ลูกอ่ะนะเพราะไว้หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
คันแต่แม่แสนสองคันแต่ลูกห้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ใหญ่ยาวอ่างอ่างลึกดีนะครับผม
ประกันติดท้องว่ามีนะว่าให้บาทที่บาท
ประกันทองพร้อม เอา
ท้องตัวเก้าให้
ฝากเบอร์โทรแน่พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้าพอให้โลนะพ่อเนาะ
ครับผม
น้ำคลองขอนแก่นนะครับผมเบิ่งครับ โอ้งามขนาดมูลาตัวนี้
ท้องพอเก้าให้ท้องหมดสิงโตว่าแม่นเว้าไปเรียนได้แล้วนี่
ไอ้พ่อ <coughs> พ่อยืนนี่นะพ่อ เอาทางนี้นะครับ
อะไรก็รับขึ้นให้มันก็
เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะครับผมโอ้
ไม่ออกแม่ออกเดี๋ยวพอรับประกันแต่ว่าถ้าถ้าถ้าพ่อไม่ลูกกัน ก็ต้องเฝ้าเสียเงินก็ได้จำไว้ยักพันนั่นเราไปล่วงเอา
โอ้ งามดีนะครับผม มูลาแม่นี่งามมาก
เพราะว่า
เอาผมครับ ประมาณนี้นะครับผมราคาควาย นะครับผม เมืองครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็โรคระบาดเริ่มกลับมานะครับ โควิดก็ ไปที่พลุกพล่านก็อย่าลืมสวมแมสนะครับผมแล้วก็เจลล้างมือนะครับผม อ่า ก็ดูแลสุขภาพนะครับผมหน้าหนาวแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ช่องลูกชายนายฮ้อยนะครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ